นะครับตอนนี้ก็มา ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแกะของลงเริ่มลงชั้นก่อนนะครับ ใครสนใจชั้นก็มาดูได้ นี่ มี2ตัวนะครับ แล้วก็มีตู้กระจกนี่ อีก1ใบนะครับ แล้วก็อยู่ข้างหลังรถนะครับ ตอนนี้ของกำลังอีกเยอะเลย ไปดูถอยเลย นี่ กำลังลงของอยู่ นี่ครับรอลงชั้น
ไม่ได้เหยียบ
โอ้โห นี่ครับรอลงชั้นของตัวหนามากเลยประมาณ3เมตรอะยาวประมาณ3เมตร4ชั้น นี่ ดู
มาทำไม